สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Star UK'podcast นะคะ วันนี้จะมา Reaction คลิปภาษาใต้นะคะ ว่าเวลาเขาปลุกคนใต้หรือว่าคนที่ทำสวนยางไปกรีดยางกันนะคะ เขาปลุกว่ายังไง แล้วก็ตอนไปกรีดยางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ คลิปนี้มันเป็นคลิปที่ตลกมาก ซึ่ง Star ยังไม่ทันดูคลิป Star ก็เห็นไตเติลแล้ว Star ว่าแบบแอบนั่งหัวเราะอยู่คนเดียวแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนถ้าเกิดฟังภาษาใต้ไม่ออกเดี๋ยว Star ก็จะแปลให้ฟังนะคะ แล้วก็มาหัวเราะไปพร้อมๆกันกับ Star เลยนะคะ วันนี้ทำอะไรบ้าๆบอๆนิดนึง เพราะว่าอยากมีคลิปแบบอยากคลายเครียดนะ วันนี้เป็นวันหยุดจริงๆแล้วเป็นวันหยุดของ Star ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็เลยมา reaction คลิปนี้แล้วกันนะคะ ก็เลยเดี๋ยวมาดูกันตามไปดูพร้อมๆกันนะคะ
ไปตัดยาง ตัดยางก่อน หัวรุงแล้ว
ตัดยางก่อนใกล้จะรุ่งสางแล้ว ลุกขึ้นได้แล้ว
ขึ้น
<laughs> พี่เขาก็นอนอยู่อีกคนนึงก็จะไปปลุกนะคะ บอกลุกขึ้นลุกขึ้น ไปกรีดยางได้แล้วจะหลับอะไรนักหนา อันนี้สไตล์เชื่อว่าเขาน่าจะโดนแกล้ง เพราะว่า มันกลางวันอยู่แต่เขาคงจะแบบหลับอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ก็โดนปลุกขึ้นมาให้ไปกรีดยาง ทุกคนคงจะเห็นสตาร์แล้วคิดว่าเฮ้ยสตาร์ดูคลิปแบบนี้ด้วยเหรอ มันเป็นคลิปที่คลายเครียดนะคะ
เบิร์ดเนี่ย
เชื่อไหมว่าคลิปของช่องนี้เขามีคนติดตามเป็นล้านเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าไปดูนะคะ ชื่อว่าช่องนี้มีฮานะคะ เดี๋ยวสตาร์จะใส่ลิงก์ไว้ให้ในช่องคำอธิบายนะคะ ไปดูคลิปนี้กันนะคะ ปลุกไปกรีดยางนะคะ ดูว่าจะไปหรือเปล่านะคะ
ก้อยลอยนี่เบิร์ด ก้อยก็ลอย
ไฟลอยคืออะไร อันนี้ก็ไม่รู้นะ เป็นคนใต้แต่ก็ไม่รู้ว่าคำว่าไฟลอยคืออะไรนะคะ
นี่มีแต่นั้น ไม่ได้รับบีจี้
เขามีไฟฉายแล้วก็มีเหมือน ไฟฉายที่สวมหัวไว้ แล้วก็มีแบบ ที่ใส่ไม้ใช่ไหมเป็นกบใส่ไม้ อันนี้สตาร์ก็เรียกไม่ค่อยถูกนะคะทำ pretend ว่าทำประมาณว่า
มาดิ
มารับมีดกรีดยางอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ นี่คือเป็นคลิปตลกที่อยากจะเอามาแล้วเราก็ดูเราก็ขำไปด้วย แล้วก็อยากจะแปลภาษา กลางให้ เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ
เตี้ยเลยเตี้ยเลย
เตี้ยเรื่อยนะ
น้อย
ด้วย
เหมือนคนนอนกลางวันแล้วฝันอย่างเงี้ยแล้วมีเพื่อนมาปลุกก็ต้องลุกไปกรีดยางอย่างเงี้ย
ไม่ต้องมาคิดเถอะ มอกับแควใบได้เป็นกาก
ไม่รู้ดิ
อืม
ไม่รู้ดิ
กากเกี้ยวเกี้ยวมอยเลย
ไม่รู้
เอากากแคว ไว้ตาจางคน ไอ้ดู เบื่อที่แล้ว
คนใต้เขาจะไม่เรียกกาแฟ
แต่เกือบบอกเกือบได้เกือบมุดเกือบได้ได้ไหม
เขาก็จะเรียกกาแฟ <laughs> สตาร์ก็จะชอบพูดติดว่า
ไม่รู้
ไอ้ที่ดิน เกือบมุดเกือบได้อยู่ไหนไหมเนี่ย
ไม่รู้
นี่เหรอ
อืม
นี่มันคือยางกูไล่หน้าจัง นี่ก็หลักตัดมั่งแล้ว
มันไม่ใช่ต้น
ไม่กิน
มันไม่ใช่ต้นยางอันนี้มันคือต้นมะพร้าวนะคะทุกคนแล้วมันก็มีเป็นชั้นๆเวลาเปลือกมะพร้าวกาบมะพร้าวมันออกมันก็จะหลุดเป็นชั้นๆใช่ไหมคะถ้าต้นยางพารามันก็จะเป็นต้นสูงๆเลยแล้วมันก็จะ
ร้อยต้นปลามากันเลย มึงไม่บอกกูจริง
อืม
เปล่าโอ้ยางกูดู อ๋อ
เปื่อยเลยขนาดนั้น
โอ้ติดเป้แล้วไม่ปลุกตีหนึ่งกูจ่ายปลุกตีหนึ่งตีหนึ่งไม่ปลุก
ต้นยางพาราเขาก็จะมีกรีดเป็นหน้ายางมาเป็นเส้นๆนะคะ
ติดเป้แล้ว
ก็
มันไปบอกเลยยางกูเล็ก
จะเห็นว่าในคลิปมันก็จะมีต้นยางเป็นแถวๆนะคะ ที่ทางใต้เขาก็จะเรียกแถวตรงนี้ว่าโสดยางนะคะ
อย่าจอยตัดไม่ออกหน้ามันเปล่าแล้วนะ
เป็นโสดๆไปเป็นแถวๆนะคะ
ไอ้เบ็ดกุ้งยกลือ
อันนี้มันไม่น่าจะใช้ได้เพราะมันไม่ใช่มีดกรีดยางนะคะ ถ้าขอเตือนก่อนว่าใครดูคลิปนี้มันเป็นแค่คลิปตลกนะคะที่พี่เขาทำออกมาเพื่อให้มันมีความตลกขบขัน
น้อยน้ำยางอยู่ที่ดิน เนอะ ไม่ออกเหรอ
จริงๆมีดกรีดยางมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ
น้อยยิดเจียที่ดิน
มันไม่ได้แบบว่า
หัวเบ็ด
ลักษณะประมาณนี้
ไม่บอกกูกันมึง ตายโหงกับปนี้โอ้ยเจียมาตัดกูออกอ่ะนะ ไปลบบ้านกู
นี่ก็คือคลิปรีวิวไม่ใช่รีวิว
เดินเหมือนจับเด็ดโลมาเอาอีเจียตัด
คลิป reaction นะคะ พูดผิด
เอาบ้านกู
คลิป reaction ที่สไตล์แบบว่า react ภาษาใต้อยากให้คนที่มาดูช่อง
หลังมึง โลกเลย
นั่นกอกงัวเลยอ่ะ
นี้ ได้รู้จักภาษาใต้บ้างนะคะก็เลยเอาคลิป
ไม่ได้เปลกู นี่ก็ง่วงเลย
<laughs>
อ๋อไม่ก็เรียกเลยกู
ของพี่เขามา react นะคะ แล้วก็
นั่นคือแต่เดินพันก็ไม่
ถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปเต็มๆนะคะ
โจ๊กเลยเอง
ก็เข้าไปดูได้นะคะที่ช่องนี้มีฮานะคะ
โจ๊ก
ไปให้กำลังใจพี่เขาได้นะคะ
ไอ้ย้อย
แล้วก็ไปติดตามได้ค่ะที่นั่น แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะให้ Star Reaction คลิปอื่นๆนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า Star จะ Reaction คลิปไหนของใครนะคะ เดี๋ยวตามมาดูพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ Star ก็ต้องลาไปก่อน แล้วอย่าลืมตามไปดูคลิปเต็มที่ช่องนี้มีฮานะคะ ตามลิงก์ด้านล่างในช่องคำอธิบายได้เลยค่ะ วันนี้ Star ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย